ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ling Noy Channel นะคะ วันนี้ลิงน้อยก็จะมารีวิวการถอนเงินแอป Nflix Plus นะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ก็จะมาถอน 2 ครั้งให้เพื่อนๆดูเลยนะ เป็นช่วงวันที่ 1 แล้วก็วันที่ 4 ก็คือวันนี้นะคะ ตอนแรกก็มีอยู่ 80 เหรียญเนาะ ก็ดูวิดีโอไป แต่ว่าตอนนั้นลิงน้อยดูตอน 5 ทุ่มนะ ระบบเขาแบบปิดแล้วอะ แล้วลิงน้อยก็เลยกดถอนไปเลย ทีเนี้ยก็ระบบเขาจะเปิดทำงานประมาณ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ ลิงน้อยก็ถอนตั้งแต่ตอน 5 ทุ่มนั้นไปเลย เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ทำการถอนนะคะ เงินก็จะเข้านะคะ ประมาณช่วงเช้าเนาะ 9 โมง 10 โมงกว่าๆนะคะ ก็เข้ามานะคะ เพราะว่าถอน 100 นะคะ ก็จะโดนหัก 7% ก็จะเหลือ 93 บาทนะคะ นี่ไง เข้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พอมาแบบรอบ 2 ลิงน้อยก็เก็บมานะคะ จนถึงวันที่ 4 นะ ลิงน้อยก็จะทำการดูวิดีโอแล้วก็ถอนเงินอีกนะคะ ก็ดูไป ก็ตามรีวิวเดิมนะคะ กดดูยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ได้เงินละ ลิงน้อยก็จะทำการถอนนะคะเพื่อนๆ ดูว่าครั้งนี้ถอนไปตอนเริ่มทำงานเลยนะคะ 9 โมง 2 ถึง 3 นาทีนะคะ เงินก็จะเข้าประมาณ 9 โมง 20 กว่านาทีอะค่ะ นี่ไงเข้ามาแล้ว เนี่ยเพื่อนๆคะ งานทำง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดสนใจก็สมัครลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะเพื่อนๆ ครั้งแรกนะคะก็จะฟรี 30 เหรียญนะคะ ฟรีๆไปเลยนะคะ ถ้าสนใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิงน้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ